สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้นำเสนอแนวทางของหลวงพ่อปากแดงนะคะ งวดประจำวันที่ 2 มกราคมค่ะ 2569 ค่ะ เด่นหน้าปกหลวงพ่อปากแดงเลขน้ำตาเทียนงวดนี้ 947 ค่ะ 947 2 ตัวก็จะมี 85 89 81 95 99 91 ให้ตัวเก่าอีกแล้ว งวดที่แล้วเขาก็ให้ตัวเก่า 95 นะ ให้ตัวเก่าอีก เพราะว่างวดที่แล้วเขาก็ให้ตัวเก่าแล้วมันมาไง ดูแนวทางงวดที่แล้วของเขากัน แอดยังติ๊กไว้เลยอ่ะ มาเลขน้ำตาเทียนมา2ตัวด้วยนะ ออก 895 มาทั้ง 8 ทั้ง 5 ติดบนนะคะ หลวงพ่อปากแดงนะ แล้วตรงนี้2ตัวมี52แอดยังติ๊กไว้เลยงวดที่แล้วไปแอดเผลอไปว่ามันเป็นเล่มเก่าไม่ใช่อะไรหรอก งวดนี้เขาก็ให้ตัวเก่าอีกนะ59 95ตัวเก่าด้วยนะ เก่าตรงๆเลยนะ งวดที่แล้วให้52มาค่ะ2ตัว ประมาณนี้นะคะ สถิติเดี๋ยวดูสถิติข้อมูลเก่าเขาลงให้ทุกงวดเลย งวดนี้2 มกราคม 69เลขบนเลขล่าง เหมือนเดิม ก็ยังติ๊ก52ออกบ่อย52แต่ว่าออกบนนะก็ให้บนออกล่าง ออกบนวนอยู่นั่นแหละบนล่างบนล่าง หลวงพ่อปากแดงบนค่ะให้4นะงวดนี้3ตัวมี5 4 1 4 4 4 1ค่ะ บน แล้วก็ข้อมูลล่าง8 8 3 8 5 8 9บนหลุดนะคะเข้าล่าง5 5มาติดทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้ว เซียมซีเสียงโชคค่ะ4ตัวมี0 2 8 7เน้น0กับ8 3ตัว307สวยงาม มี02 07 03 82 87 83ค่ะ ล่างก็4ตัวงวดนี้1 3 2 9เน้น1กับ9งวดที่แล้วบนหลุดนะคะ มาล่าง5เข้าแค่ตัวเด่น เลขพระอาจารย์งวดนี้ค่ะเน้น5กับ0ตัวหน้ามองก็จะมี52 56 59อีกแล้วค่ะ พระอาจารย์งวดที่แล้วก็เข้านะตัวเด่น ทำไมอาจารย์ไม่จับให้ด้วยกันเนาะ50ตัวเด่นมานะ นี่พระอาจารย์ให้5กับ9มา2ตัวเลยแต่ตัวจับ2ตัวไม่เข้า ชุด3ตัวนี่ให้95ล่าง ออกบนข้อมูลล่างนะ95นะ หนีขึ้นบน งวดนี้ค่ะ ข้อมูลล่างให้0ข้อมูลล่างน่าสนใจมากเลยมี00ด้วย02 05 08แล้วก็00จริงดิ00นะ ไม่ใช่ไม่เคยออกนะ ออกเคยออกอยู่นะ00นะ หุ้นลาวฮานอย VIP ตัวเลขเยอะ น้ำตาเทียนงวดนี้ค่ะ จับประกบให้947เน้นชุดเดียว94งวดที่แล้วค่ะ ชุด3ตัวงวดนี้ชุดเดียว241พัดลมก็ได้ เสียงปลึงตึงตึง พ่อกาค่ะให้9อีกแล้วพ่อกา9จะติดบนหรือติดล่างเนาะให้9มี96 97 94 95ค่ะ พ่อกา พ่อกางวดที่แล้วให้5นะคะมี59ด้วยบนด้วยเนี่ย โอเคนะคะ ข้อมูลล่างแม่กาให้2ค่ะ มี22 27 29 20 21 28งวดที่แล้ว2ก็มาล่างนะจ๊ะให้25ด้วยออก52ลูกศิษย์หลวงพ่อ ตัวเลขเยอะแคปได้แคปนะคะถ้าจะแคปไปดู งวดที่แล้วก็มี559ก็เข้าอยู่ครึ่งเล่มอ่ะ ตัวเลขเยอะหน้านี้ แล้วก็มีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางเด่น2กับ3น่าสนใจมากปู่ทวดกับย่าทวด ปู่ทวดเด่น694นะคะ ย่าทวดก็387 3ตัวมาได้1ถึง2ตัว ปู่ทวดย่าทวด งวดที่แล้ว ปู่ทวดเข้า2ตัวบนด้วยนะ59ย่าทวดก็ให้เด่นที่59เหมือนกันนะ ตรงกันเลยตัวเด่น5กับ9แต่จับเข้า59ออก95นะ52ก็เข้านะเนี่ย ย่าทวดติดทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ว่าตัวเด่น5กับ9 5กับ9งวดที่แล้วนะคะ งวดนี้เขาชนกันไหม394กับ3 694กับ387คนละทิศคนละทางเลย สูตรเด็ดแม่ชูศรี แม่ชูศรีก็นานๆจะเข้าทีหนึ่ง ชุดต้องมอง91 44แล้วก็62เอาดูละข้อมูลล่างสุดน่าสนใจกว่า อาจารย์ส่งผลให้รวย3ตัวมาตัว แถวที่1580แล้วก็ล่าง698ชนกันที่8ตัวเดียวนะคะตัวเน้นตัวเด่น งวดที่แล้วชนกันไหมก็ชนที่5นะ แต่ไม่ค่อยสนใจเขาหรอก งวดที่แล้วชนกันที่5 ประมาณนี้นะคะ ชนที่8บางทีชนก็ไม่มา อาจารย์บางใหญ่เด่น5 8 2 7ค่ะ เด็ดขาดตัวเดียว74มี2 1 5 1 2 4ชุด เน้นเน้นหน้ามอง เน้นน้อย เน้นน้อยงวดนี้ให้1 4 1 5 1 1 1 8เน้น1นะคะเน้นน้อย นายห้อยเด่น0กับ4งวดที่แล้วหลุดหมดเลยค่ะ อ๋อมีนายห้อยให้เข้าที่5อ๋อมี59ด้วย ออก95ท้ายเล่มของหลวงพ่อ ปากแดงงวดนี้นะคะ จบการรีวิวหนังสือหลวงพ่อปากแดงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ